ไม่ต้องกลัวผี ถ้ายังไม่กลัวจิตตัวเอง เราถูกปลูกฝังให้กลัวผีตั้งแต่เด็ก กลัวสิ่งที่มองไม่เห็น กลัวเงาดำหลังม่าน กลัวเสียงลมหายใจในบ้านร้าง หลายคนโตมา แต่ยังไม่กล้าเดินผ่านศาล ยังไม่กล้าเดินลำพังในที่เปลี่ยว ยังไม่กล้าเปิดประตูห้องน้ำเวลาไฟดับ แต่ในขณะเดียวกัน กลับไม่เคยกลัวสิ่งหนึ่ง นั่นคือจิตของตัวเอง ผีที่น่ากลัวที่สุด อาจไม่ใช่วิญญาณที่ลอยมาจากไหน แต่คือสิ่งที่ตามติดเราอยู่ในความคิดทุกวัน สิ่งนั้นอาจมาในรูปของความทรงจำ คำพูดที่ฝังใจ ความรู้สึกผิดฝังลึก หรือความแค้นที่ไม่เคยจางหาย ซึ่งอาจแฝงตัวอยู่ในเสียงด่าของเรา ท่าทีเหน็บแนม การประชดเบาๆ หรือความเงียบที่เย็นเฉียบ จนคนรอบตัวไม่กล้าเข้าใกล้ บางคนกลัวผีจนห้อยพระทั้งตัว แต่กลับไม่กลัวความหลงในใจตัวเองแม้แต่นิดเดียว บางคนตั้งศาลไว้หน้าบ้าน แต่ไม่เคยรู้เลยว่า ศาลที่สิงเราที่สุด คือศาลในใจที่ตัดสินตัวเองทั้งวัน ผีภายนอกอาจมาหลอกได้แค่ตอนกลางคืน แต่ผีในใจหลอกเราทั้งกลางวันและกลางคืน โดยที่เราแทบไม่เคยเห็นเขาเลย จิตที่ไม่มั่น จะตกเป็นเหยื่อของผีในใจเสมอ แค่ใครพูดไม่เข้าหู ก็คล้ายถูกสิง แค่โพสต์เดียวในโซเชียล ก็ของขึ้น แค่รู้สึกถูกลดค่า ก็พร้อมจะลุกขึ้นมาอาละวาดทันที แม้จะนั่งอยู่เฉยๆ เรารู้สึกว่าคนอื่นทำให้ใจเราไม่ดี แต่จริงๆแล้ว คือผีในใจเรา ที่พร้อมจะลุกขึ้นมาใช้ร่างของเราทุกเมื่อ ผู้ที่ภาวนาจริง จะเริ่มเห็นได้ว่า ไม่มีผีที่ไหนน่ากลัว เท่ากับความไม่รู้เท่าทันในใจตัวเอง และเมื่อจิตเริ่มหยั่งลง จิตจะนิ่ง และเมื่อจิตนิ่ง ผีทั้งหลายก็อยู่ไม่ได้ ซึ่งไม่ใช่เพราะเราขับไล่พวกเขาไป แต่เพราะเราไม่กลัวเขาแล้ว จิตที่นิ่ง ไม่ใช่แค่ไม่สั่น แต่มันปล่อยคลื่นที่สงบ จนทุกอย่างรอบตัวเริ่มเงียบตาม นั่นไม่ใช่อภินิหาร นั่นคือธรรมชาติของจิตที่วางได้มากพอ จิตแบบนั้น ไม่ต้องถือเครื่องราง ไม่ต้องมีบทขับไล่ ไม่ต้องกลัวผี เพราะไม่มีอะไรสิงได้ ในจิตที่มีรู้ตัวอยู่เต็มพื้นที่ ดังนั้น ก่อนจะไปกลัวผี ก่อนจะพึ่งพาอะไรนอกตัว ลองหันกลับมาดูให้ชัดว่า ยังมีผีอะไรในใจ ที่เรายังไม่กล้าเผชิญอยู่อีกหรือเปล่า และถ้ามีจริง อย่าเพิ่งกลัว เพียงแค่รู้ให้ทัน และอยู่กับสิ่งนั้นโดยไม่ตัดสิน ผีตนนั้นจะค่อยๆจางหาย จนเราอาจพบว่า เขาไม่เคยมีจริงเลยตั้งแต่แรก เราต่างหากที่เป็นคนปลุกเขาขึ้นมาเอง